สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวยเพื่อนบ้าน คลิปนี้อยู่ที่หวยลาวนะครับวันที่ 12 ธันวาคม ผลงวดที่ผ่านมานะครับวันที่ 10 ผลออก 817 ล่าง 78 สูตรที่ให้ไว้ เข้าเด่นบนล่างนะครับเลข 7 2 ตัวล่างเข้ามาเป็นชุดรอง 78 เลขเด่นของงวดก่อนนะครับ เด่นบนล่างเข้าเลข 7 เลข 7 มาด้วยกัน 2 หลัก หน่วยบน กับ 10 ล่าง 2 ตัวล่างเป็นชุดนี้นะครับที่ให้ไว้ตัวเลขสีเหลืองเป็นชุดเด่น สีขาวชุดรองชุดวัดใจตัวเลขที่ขีดเส้นใต้ 78 เข้าตรงๆนะครับแต่เป็นชุดรองนะครับตัวเลขสีขาว ถ้าพร้อมมาแล้วนะครับไปรับชมสูตรตัวเลขสถิติวันที่ 12 ธันวาคมกันเลยครับ คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปันเป็นข้อมูลทางสถิติ และความน่าจะเป็น เพื่อใช้เป็นแนวทาง สำหรับใช้ในการเสี่ยงโชคเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอให้ทุกคน ทุกท่าน โชคดีครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านด้วยนะครับ แอดไลน์มาพูดคุยกันได้นะครับที่ @zd995 สำหรับหวยลาวพัฒนานะครับ ช่วงโค้งสุดท้ายนะครับก็จะให้น้อยชุดนะครับในไลน์กลุ่มของเรานะครับ อย่าลืมแอดกันมาเยอะๆนะครับ สรุปนะครับเลขเด่น เด่นบน 3 7 8 เด่นล่าง 8 9 3 เด่นบนล่าง 7 9 4 จะใช้เลข 7 นะครับจากชุดวัดใจ 2 ตัวบนเลข 8 จากชุดวัดใจ 2 ตัวล่าง เด่นลวงบนล่าง สูตรเก่านะครับต่อเนื่องจากงวดก่อนเข้ามาแล้ว1งวดที่ผ่านมานะครับสูตรนี้ ก็เป็น2ตัวล่างนะครับที่เข้ามา4 6 7 8 2 3นำทั้ง6เลขมาวินกันเป็น2ตัวไม่รวมเลขเบิ้ล ได้2ตัวบนชุดนี้ครับ ชุดวัดใจ2ตัวบนนะครับ2 7 3 7 4 7 6 7 7 8แล้วก็38นะครับ กันเบิ้ล3 3 7 7 8 8ต่อไปเป็น2ตัวล่าง ชุดวัดใจ2ตัวล่างนะครับ28 38 48 68 78 39แล้วก็89กันเบิ้ลจะเป็น88 99 33ก็ฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับทั้ง2ตัวบนและ2ตัวล่าง เด่น3ตัวบนสูตรใหม่นะครับ เข้ามาด้วยกัน2งวดนะครับสูตรนี้10บนบวก10ล่างบวก0บวก3บวก2บวก1บวก3 ตรงนี้นะครับ 6 6 2 มี 6 มี 2 แล้ว8 1 7 มี 8 มี 1 มี 7 เด่น 3 ตัวบน 8 1 3 4 7 นำทั้ง 5 เลขนะครับ มาบินจะเป็น 3 ตัวไม่รวมเบิ้ลไม่รวมหาม ได้ 3 ตัวโต๊ดทั้งหมด 10 ชุดดังนี้ครับ1 3 4 1 3 7 1 3 8 1 4 7 1 4 8 1 7 8 3 4 7 3 4 8 3 7 8 แล้วก็ 4 7 8 10 ชุดด้วยกันนะครับ 3 ตัวโต๊ด ฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับ เวลาพัฒนานะครับ 12 ธันวาคม ก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านด้วยนะครับ จะมีแนวทางนะครับมาแบ่งปันกันทุกงวดฟรีๆ เน้นไปที่หวยลาวกับหวยฮานอยนะครับ หวยลาวจะเป็นหวยลาวพัฒนาทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะครับ มีให้ด้วยกัน 2 แนวทางนะสำหรับหวยลาว แบบเป็นชุดนะครับกับสูตรปักหลัก สำหรับหวยฮานอยนะครับ จะมีด้วยกันให้ถึง 3 ฮานอยด้วยกันนะครับ ฮานอยพิเศษนะครับตัวแรก ฮานอยธรรมดานะครับ หรือว่าฮานอยปกตินะครับ ตัวเดียวกันนะครับ แล้วก็ฮานอย VIP สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ